นอนอยู่ในรถคุณชายบิ๊กนะคะ คุณชายบิ๊กทำไมแอปเปิลจังเลยวันนี้
เป็นเด็กไง
แบบเกาหลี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  นั่งรถต้องชายนะคะ
ยังบ่มีแฟนแฟนยังบ่มีคนควงแขนหักใจมันเลยเมื่อแรงไอ้สิแต่งมือ
อีรีบอก
ยังบ่มีแฟนเล่นแฟนยังบ่มีเจ้าของหากมั่นใจสิมาเกี่ยวดองอยากเป็นเจ้าของหัวใจก็พร้อมเพลีย แอบมาเสน่ห์
ผู้ใดว่า
พวกเมื่อกี้นี่กินเป็นแต่มันพิธีเป็นซื้อ
พี่ชายเอ้ยน้องคู่นี้ หุยดอกบาบส่วนฉันเนี่ยหูจักเธอดีว่าเธอน่ะกินแบบนี้เธอ
ลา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 วันนี้มาบิ๊กมากับแพรวพราว บิ๊กมากับแพรวบิ๊กมากับแพรว
มันโบแม่เขาไปลองอย่างสั่น
เตะ พร้อมไปพอดีจะเปิดไป
อ่ะบอลองก่อนเธอลอง
มื้อนี้จะให้มื้อนี้ให้บ่นี่มื้อนี้สิให้
บ้าไม่
ให้วะ
บอถ้าเธอลองไม่ถูกกันมาหันเนี่ย
เราว่ายังไงวะก็ดับรถ
แล้วเธอจะเปิด บิ๊ก บิ๊กค่ะ
บิ๊ก
ผมชื่อบิ๊กมากับแพ้วแล้วก็มากับนัดเอาเร็วเร็ว
บิ๊กค่ะ
เต้นพร้อม
บิ๊กค่ะผมชื่อบิ๊กมากับแพ้วแล้วก็มากับนัด
เอาพี่ลองว่าพี่ลองมาถึงจังหวะ
คืออยู่อย่ามา
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
มันจะมืดเหรอแม่
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
บิ๊กค่ะ
เต้นพร้อม
บิ๊กค่ะ ผมชื่อบิ๊กวันนี้มากับแพรวแล้วก็มากับนัด
ผมชื่อ โอ้ยจะเป็นบคอง
พร้อมหรือยัง เธอว่าไอ้เนี่ยเป็นยังเอา
จะไปจากเนาะเสียไปประมาณ3 ชั่วโมง
ไม่ยังไง EP แรกก็
หน้าหายไป3 ชั่วโมง
EP แรกก็แฟนคลับก็ถล่มทลายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากมายนะครับผม แต่ว่าเข้าไปถึงไทยว่าเขามี EP 2ไงตอนนะครับผมแต่เลยวันนี้ต่อ EP 2เลย โอเคเริ่มแล้วนะครับ
เจ้าบางอย่างนั้น เอาโอ้ยตายบ่ ตายเลย
เอาไป น้ำ
เอา
หนึ่ง10ก่อน แล้วก็เปิดเลย
หนึ่ง เอาสามแถว7 8 9 10เป็นอะไรล่ะสู เนี่ยด้วย โอ้ นี่อย่างเนี่ย
บิ๊กค่ะบิ๊กค่ะวันนี้บิ๊กมากับแพลว
อย่างที่ว่าขอบคุณที่รักกันผู้ใดฮักเธอ
1 ปี สุขสันต์วันครบรอบ1 ปีภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
อ๋อ
ขอบคุณที่รักกัน
ไผ่
บิ๊กกับแพรวพราว
ผู้ใดฮักเธอ
แพรวพราว
บ่ไผ่ฮักเธอ
แพรวพราวของฉัน
เอาก็พอฉันติด
ฮักคือกันว้าย
วันนี้ออกสื่อ
วันนี้ก็ อย่างไหน
อย่าง
ที่ว่าจะไหนวันนี้
เอาชมเธอแหมเธอก็บอกตัว ไปบอกเลย ไม่ต้องบอกก่อนว่า
มา
ยังก่อน1 ปี
ครบรอบ สุขสันต์วันครบรอบ1 ปีครับผม
แล้วไม่ ก็บอกแฟนคลับไปว่าที่วันโกหก คือ
เป็นวันโกหกจริงๆ
ก็เป็นวันโกหกจริงๆไม่ใช่เป็นวันโกหกแต่ว่าเธอไม่ได้โกหก
แต่ยังไม่ได้เฉลย
FC หรือว่าเธอโกหก
แต่
FC เธอก็บอกไป
วันโกหกเราไม่ได้โกหก FC ครับผมเราโกหก คนที่เรารัก
หักเลยวันนี้
ก็คือว่า
เย้วิ่งกอดฉันพร้อม
ก็ก่อนมาก็ก่อนมาเป็นปีแล้วนะ
เย้ หอมหอมหอม
เราจะรอเนาะโอเค